สวัสดีครับ FC ช่อง FC in Love Official นะครับ สำหรับกรณีดราม่าหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยที่ตลาดกินซ่ารังสิตเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ กับเหตุการณ์หน้าเวทีทำเอาแฟนคลับไม่พอใจอย่างยิ่งนะครับ แต่นะครับแต่แจ็คกี้ผีบอยากนะครับ ตลกหมอลำใจเกินร้อยก็ได้ออกมาชี้แจงให้แฟนคลับแฟนเพลงหน้าเวที เข้าใจรับทราบตรงกัน ยังไงไปลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะครับ
คนนะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรคะน้องอาร์มแล้ว
พี่น้องค่ะ พี่น้องฟังเด้อแฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำเนาะว่าวใสถึงหันว่าวหันถึงใส วงใดก็ตามแต่มาเล่นอยู่รักกีสารักสีเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้จ้า
ยังไงน้องอาร์มอ้ยู่ๆก็คือ
เทื่อพี่น้องเอ ย ให้เบ้ากระเบ้าอยู่ๆไฟกระดับพี่น้องเอ้ยมาร่ำใจเกินร้อย อาจจะเลยเจ้าหน้าที่นู่นนี่นั่น คือเวลามันชัดเจนอยู่แล้วว่าปิดเท่านี้เท่านี้ถูกไหมคะ
ใช่ตอนนี้เป็นเที่ยงคืนห้าสิบเขาบอกว่าเลิกตีหนึ่ง
เออ แต่ตอน ช้าแต่มันยังไม่ตีหนึ่งไง ไฟมันดับก่อนคืออะไร
ถูก
แฟนคลับงงไหมแฟนคลับเฟลหรือเปล่า
เออ
พี่น้องขา
อีกสิบนาทีเองเนาะ
เอ อ ขนาดเวลาซื้อบัตรนะพี่น้องสองร้อยบาท ทุกพี่น้องก็ต้องใส่เต็มบ่มีแบบว่าลดได้แม่นบอเพราะฉะนั้นเวลาเตยก็ต้องเตยให้เต็มที่
แม่ ถูก แม
อัน่นี้บอกเลยว่าหมอลำเด้พี่น้องอาจจะว่าคนที่แบบว่ากันซีนเนาะอาจจะ
เออ
นู่นนี่นั่น
คือเราก็ไม่รู้สาเหตุว่าดับเพราะอะไร
เออ จ่ายสองร้อยถ้าดับก่อนเวลาควรจ่ายเงินคนที่เข้ามาหรือเปล่า
เออ
พี่น้องค่ะโคตรเก็บไปคิดแล้วค่ะเนาะฝากไว้เท่านี้ค่ะ
<laughs> นี่นะคะทุกคนคนอยู่บักหลายเลยแต่ว่ามีการดับไฟกันเกิดขึ้นไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอย่าง ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุ
เล่นฮอด เที่ยงคืนสี่สิบห้าหมาเย็ดแม่วันนี้
เขาเลยเขาเลยปิดบอก
เพิ่นเพิ่นอันนี้ให้เฮาเล่นฮอดซ้ำนี่เด้อ กระเทยทั้งหลาย ก็บอกว่ากระเทยหัวโปกหรือกระเทยผมยาว มันเห็นโพสต์แล้วจะกูตามไปบอกเฟซอีสนาน ห้ามโพสต์เด็ดขาด เพราะว่าตำรวจให้ฮอดเวลาสำนี เข้าใจบ่ เพิ่นให้ฮอดเที่ยงคืนสามสิบนาที แต่ว่าใจก็ลอยสารเน่เล่นฮอดเที่ยงคืนสี่สิบ หมาเย็ดแม่บ่นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์ได้ ถังรวมเราติดคุกด้วยกันทั้งหมดนี่ โอเคไหม
โอเค
ถ้าจะติดคุก